แน่นอนครับนี่คือสคริปต์วิดีโอภาษาไทยสำหรับช่อง YouTube ของคุณเกี่ยวกับ Honda Civic สองพันยี่สิบหก พร้อมการแนะนำช่องและข้อมูลราคาประมาณ แปดร้อย คำไม่มีหัวข้อและไม่มีตัวหนาตามที่ขอไว้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HyperDrive Hub ช่องของคนรักรถที่อยากรู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ๆทั้งราคาฟีเจอร์และดีไซน์ล่าสุดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปเดตให้คุณตลอดทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ที่ถือว่าเป็นไอคอนของความสปอร์ตและความประหยัดที่อยู่คู่คนไทยมานาน นั่นก็คือ Honda Civic รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ครับบอกเลยว่ารุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับการดีไซน์ที่ล้ำสมัย ฟีเจอร์จัดเต็มและแน่นอนราคาที่น่าสนใจสุดๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานที่ขับสนุกแต่ยังคงความหรูหราแบบพอดีพอดีรุ่นนี้อาจจะเป็นคำตอบของคุณก็ได้ครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลย Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงคอนเซปต์การดีไซน์ที่เรียบหรูแต่ดุดัน เส้นสายตัวถังคมชัดมาก ขึ้นกระจังหน้าใหม่แบบสีดำด้านล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้ว แล้วแต่รุ่นย่อยไฟหน้าและไฟท้ายเป็นแบบเลดเต็มระบบให้ความรู้สึกพรีเมียมทันทีที่เห็นจากระยะไกล สำหรับภายในห้องโดยสาร Honda ได้ยกระดับวัสดุให้ดูมีคุณภาพมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบจุดสอง นิ้วระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกซ้ายขวา และช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี-C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกที่นั่ง ในส่วนของขุมพลัง Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร วี เทค Turbo ที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองดีขึ้น อัตราเร่งดีเยี่ยมแต่ยังประหยัดน้ำมันได้สูงถึง สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ในด้านของความปลอดภัย Civic รุ่นใหม่มาพร้อมกับชุดระบบ Honda Sensing ที่อัปเกรดให้ทำงานได้แม่นยำยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบตรวจจับรถในจุดบอด และกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น มาพูดถึงราคากันบ้างครับในประเทศไทยคาดว่า Honda Civic สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น L และไปจนถึงประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น อาร์ เอส ซึ่งเป็นรุ่นท็อปโดยรุ่นไฮบริดอาจจะมีการเปิดตัวในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก และคาดว่าจะมีราคาสูงขึ้นอีกเล็กน้อย อยู่ในช่วง หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท ต้องบอกว่าราคานี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะ Civic สองพันยี่สิบหก ถือว่าคุ้มค่ามากๆ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชื่นชอบการขับขี่ที่มั่นใจ แต่ไม่อยากเสียสละความประหยัดและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ก่อนจากการ